ผมนี่แปลกใจกับเขามากเลยนะ ดูก็ยังเป็นหนุ่มอยู่เลยนะ ผมเผ้าเขานี่คือไม่ตัดเลยนะ เฮ้ย ทำอะไรอะ เฮ้ย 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 จะทำอะไร เฮ้ย เฮ้ย ภูเขาเนย เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวตก ลงมา เฮ้ย ลงมา เดี๋ยวตก เดี๋ยวลองแน่ เดี๋ยวมาลองเคยปะเคาะ มังเจอ ขอเรียกพี่ไว้ก่อนนะ แค่ดูแล้วน่าจะสติไม่ค่อยดี เฮ้ย เฮ้ย ระวัง ระวัง กินเหล้ามาเปล่าเนี่ย ดูได้ก็ยังหนุ่มๆอยู่เลยนะ ยังไม่แก่อะไรเลยนะ
โย
ฮะ
เรามีทอง
ให้เหรอ
เออ
ขอให้ของเขา อ๋อ อยู่นะพี่เหรอ เอ้ย ชาบาดูแล้ว อุ้ย อุ้ย โอ้โห สวัสดีท่านผู้ชม พี่ๆ ลุงป้าน้าอาทุกท่านกันด้วยนะครับ ผม Lek ครับ จากช่อง Lek เดินในป่านะ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็อยู่ในบ้านนะคนเดียวนะ ก็เมื่อกี้เนี่ย ผมเนี่ยได้ออกไปนอกบ้านนะ ได้ขึ้นไปมองนะ มันเจอใครไม่รู้นะอยู่ตรงบนภูเขาแถวๆหน้าบ้านผมนี่เองนะ เหมือนจะใส่ชุดกะเหรี่ยงนะพี่ๆ ถ้าจำไม่ผิดเป็นสีม่วง คือตอนนี้นี่หมาเนี่ยผมเนี่ยก็จะขึ้นไปดูกับผมเลยนะ โอเคพี่ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกดติดตามให้กันนะพี่ ไว้เดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปครับ พี่ๆนะอาจจะมองไม่เห็นนะ แต่มันแอบตรงเนียนมากเลยนะพี่ ตอนนี้เนี่ยหมาผมก็ได้ขึ้นไปดูแล้วนะ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าคือใครนะ หมาผมได้ขึ้นไปดูใหญ่เลยนะ ทองถ้วยเลย เก็บไว้แหละ เฮ้ย เฮ้ย มึงทำอะไรหมา ใครพี่ หิ้วข้าวห่อมาด้วย ฮะ ขนาดผมเป็นใครนะ อันนี้มาทำอะไรแถวนี้ครับ เขาบอกว่าเขามากินข้าวห่อเลยพี่ ซึ่งข้าวห่อแถวหมู่บ้านผมเนี่ยเพิ่งจะผ่านไปเมื่อวานนี้นะ เพราะพี่ๆเนี่ยอาจจะยังไม่เข้าใจแถวกับหมู่บ้านผมนะ หมู่บ้านผมนะจะมีประเพณีหนึ่งชื่อว่าประเพณีอ้อมีถุงนะ หรือว่าประเพณีกินข้าวห่อนั่นเองนะพี่ๆ ดูแล้วเนี่ย เขาเนี่ยแต่งตัวเนี่ยใส่ชุดกะเหรี่ยงนะ เป็นประเพณีของคนกะเหรี่ยงนะ แล้วก็ เห็นหรือเปล่าครับพี่ เขาเนี่ย ถือข้าวห่อมาด้วยนะ อายุนะโอตะว่องคุณแหลกเก้โอคุณแหลกเก้
เกโล
คุณแหล
หอมไปยัง
พวกเขามาจากพม่านะ อ๋อมาจากพม่าเหรอ
เออ
เฮ้ย แต่แปลกนะ นี่ประเพณีข้าวห่อนะมันคือประเพณีเรียกขวัญนะพี่ๆจะมีคนเฒ่าคนแก่เนี่ยมามัดแขนมาขายนะ
มีแล้วไหม
แต่ไม่แน่ใจว่าเขาเนี่ยมานั่งทำอะไรตรงนี้นะ ซึ่งดูแล้วก็ไม่ใช่คนในหมู่บ้านเลยพี่
เอานะ กะเพราอย่ามาท่องอ่ะ
ฮะ
มีไหมมา
ไม่ละ
อืม
พี่ๆครับ เมื่อกี้เนี่ย เขาเนี่ยมันจะเอาข้าวห่อเฟี้ยงใส่ผมนะแล้วก็ตอนนี้เขายังกินข้าวห่อนะขออนุญาตตรงนะผมไม่ค่อยกล้าเข้าใกล้เขาสักเท่าไหร่นะ เผื่อพี่ๆท่านไหนยังไม่รู้จักนะถ้าพี่ๆท่านไหนรู้จักประเพณีกินข้าวห่อนะก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ ประเพณีกินข้าวห่อเนี่ยเป็นประเพณีที่ศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะ สำหรับคนใน หมู่บ้านแห่งนี้นะ
เลอะ
คนในอำเภอสวนผึ้งเนี่ยจริงๆนะ ไม่รู้นะแต่คนนี้นะผมดูว่า ดูไม่ค่อยถือศีลเท่าไหร่นะ มันจะมีฝ้ายข้อมือเนี่ยอยู่บนข้าวห่อเลยนะ
จะถ่ายไงสิเอ๊ะ
ฮะ
จะถ่ายไงสิเอ๊ะ
กลับบ้านไม่ถูกเหรอ ถ่ายไกเสีย
อืม
แต่ว่าส่ง
ไปเลยใช่ไหม
มาอยู่ที่นี่ได้กี่วันแล้วเนี่ย
หนังด้วยอ่ะ
เขาบอกเขาอยู่นี่เดือนหนึ่งแล้วนะ แต่ว่าอะไรก็คุ้นๆนะมอมแมมมอมแมมอย่างนี้นะ ไม่แน่ใจว่าใช่ชายที่มาขอกินข้าวห่อแถวๆหมู่บ้านผมหรือเปล่านะ วันนั้นเนี่ยผมเห็นนะเดินป้วนเปี้ยนนะแต่ว่า ติดที่ว่าผมเนี่ยยังต้องไปโรงเรียนนั่นเลยแบบ ไม่ได้สนใจนะ เอ้ยอย่าโยนใส่หมา ผมมานี่มา มานี่มา อย่าโยนหิน เรื่องเขาเนี่ยเริ่มเอาหินไล่เฟี้ยงผมนะ ไม่รู้ว่าเขาเนี่ยต้องการอะไรจากตัวผมกันแน่นะ แต่ผมรู้สึกว่าตอนที่ประเพณีเขาห่อมีเนี่ย มันจะเจอเขานะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย จอนโยนใส่ผมนะ เฮ้ย
ใจเลย
ใช่ลุงคนที่มันขอกินข้าวห่อคนในหมู่บ้านหรือเปล่าเนี่ย ฮะเนเมก็พูดเลยเหรอเรายังเกยอองกับไซมี่อะ ฮะ
เบอร์ที่เอ๊ะ
ผมเห็นมาอยู่แล้วพี่ ช่วงเพนเนกินข้าวห่อนะแกมาป้วนเปี้ยนนะ มันมาขอข้าวห่อชาวบ้านนั่นเองนะยังอยู่ตรงมือแกนะมันจะเป็นพวงสุดท้ายแล้ว ได้กินเหล้ามาไหมเนี่ย มอมแมมมากเลยนะ กินเหล้ามาหรือเปล่าไม่รู้นะ ลุงกินเหล้ามาหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย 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 ไป ทำอะไรนะฮะ เดี๋ยวเขาคุยเนาะ มันเจอ มาจากไหนเนี่ย ไหน ชี้ใหม่สิ บ้านอยู่ไหน ไหน ชี้ให้ดูหน่อยดิ หนีผมไปเฉยเลย มังเจอ เฮ้ย ไรเฟี้ยวนะ เฮ้ย จ้องจะปาหินใส่ผมอย่างเดียวเลยนะ เดี๋ยวคุย เดี๋ยวคุยหนู คุย มาจากไหนนะ บอกก่อนสิ ไหนมาจากแถวไหน ไหนกี้โอ้คุณแลนเร็วอยู่ปะ นู่น ไปย่องของ
เออ ใช่ไหม
มันเข้ามาจากเมียนมาเขาบอกนะ พม่าอะไร คนสนใจเขาดีไหมนะ สวยมียา หิวข้าวไหม บอกเขาไม่หิวข้าวนะ เขากินข้าวห่อมาแล้วนะ แต่ดูเนี่ยแปลกนะ ซึ่งนี่ก็แค่หลังบ้านผมเองนะพี่ๆ แปลกใจมากเลยนะ คนนั้นมาโผล่ที่หลังบ้านผมนะ เฮ้ย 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 กะจะไล่ให้ผมไปอย่างเดียวเลยนะ มึงเจอ นลิทองคุลุงเออยู่ใช่ปะ ไหนไอ้อะ เจอโลนั่นแหละมาคนอะ ฮะ นั่นโลนั่นแหละมาคนอะ อ๋อ ไหน เอ้า ไหนบอกจำทางกลับบ้านไม่ได้ เขาบอกเขาจำทางกลับบ้านไม่ได้นะ แล้วบอกเขาจะกลับบ้าน ไหนไอ้เนาะ อ๋องไม่ทุ่งอ่ะ ผมพอเข้าใจแล้วพี่ๆ เหตุผลที่เขาย้ายมาอยู่ที่นี่นะ ที่หมู่บ้านเขาเนี่ยไม่มีประเพณีกินข้าวห่อนะ เขานะเหมือนจะชื่นชอบในประเพณีแบบนี้นะ เขาก็เลยมานะ ดูจากมือเขานะ ไอ้ยันเลยมาเลยพ่อนะมูนะพออ่าง เหมือนเขาอยากเอากลับไปให้คนในหมู่บ้านเขาดูด้วยนะ เดเอออะ ผมนี่แปลกใจกับเขามากเลยนะ ดูก็ยังเป็นหนุ่มอยู่เลยนะ ผมเผ้าเขานี่คือไม่ตัดเลยนะ เฮ้ย ทำอะไรอะ เฮ้ย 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 จะทำอะไร เฮ้ย เฮ้ย ภูเขาเนย เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวตก ลงมา เฮ้ย ลงมา เดี๋ยวตก เย็นลองแน่ เดี๋ยวมันลองเคยปะเคาะ มังเจอ ลงมา เดี๋ยวตก มันสูงนะเว้ย พี่ดูนะ สูงมากนะ ลงมา ลงมา เดี๋ยวตก ขึ้นไปทำอะไร ลงมา เฮ้ย อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ เขาจะปีนมามัน เฮ้ย อย่าปีน ลงมา ปีนทำไม ลงมา เงี้ยลองแน่ นายยอมเลย เงี้ยลองเลย เจ้าเย่ เงี้ยลองแน่ เงี้ยลอง ตอนนี้เนี่ยมันแกนะจะเริ่มลงมาแล้วนะ ดูนะ เออ ลงมา มันต้องขึ้นไป จะขึ้นไปทำไม มันอันตรายรู้เปล่า ตกมานี่แย่เลยนะพี่ ขอเรียกพี่ก่อนนะ แค่ดูแล้วน่าจะสติไม่ค่อยดี เฮ้ย เฮ้ย ระวัง ระวัง กินเหล้ามาเปล่าเนี่ย ดูนะ ก็ยังหนุ่มๆ อยู่เลยนะ ยังไม่แก่อะไรเลยนะ
โย
ฮะ
มีทอง
ให้เหรอ
เออ
ของเขา ของเขา อ๋อ อยู่นะพี่เหรอ เอ้ย ฉบาดูกัน อุ้ย อุ้ย โอ้โห